ขึ้นเลยครับ
เอาละเอาละ
ว่านละอุ้ย
มันเดิม
โอ้ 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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่อีกปะนี่อีกปะ นี่ปะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ในขณะนี้
ในขณะนี้ดวงไฟศักดิ์สิทธิ์ วิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อเดือน
เออ
ลงมายังพื้นพิภพเมืองมนุษย์
ฮึบ
ณ ขณะนี้พี่น้องซูโล
จาก
ก็จะได้นำไฟ อ่ะจูดดีๆก็เด้อจูดให้มันติดก่อนจะเข้ามาเด้อ มายังบริเวณสถานที่แห่งนี้
มาแล้วมาแล้วสุโล
มาแล้วแม่จ๋า
โอ้หัวหน้าเผ่าไป เฮ้ย
ทั้งพูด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 
เฮ้ย มาแล้ว ห่างเกินห่างๆกันนะครับ
สู้ลูสู้ลูสู้ลูสู้ลำกาลู ทิที่ยาตะกลี ยืนแอกซาลีกา ทิที่ยาตะกลียืนแอกซาลีกา จุบจุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เอายายกันออกอ้อมกล่องไฟไว้ ยายกันออกเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าข้าวเจ้าข้าวจังจุดถอยออกก่อนถอยออกก่อนเจ้าข้าวจุดถอยออก
เอาบอกน้ำกันดีๆ เพิ่นฟังออกเปล่า
ถอยออกก่อนครับสองเก้า สองเก้า
สองเก้า
สองเก้า ตานายเนาะ นั่งลง
เออ
ฟังซะก่อน วางวางไฟลงกับพื้นวางไฟลงกับพื้นเดี๋ยวมึงจุด นั่งลงให้ดีนั่งลงให้ดีเอานั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าโอ้บอกยากไหม เอาหลังจากนั้นแล้วซูลูก็ยกสองขาหน้าขึ้น ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
สองขาหน้าขึ้น หลังจากนั้นเคารพฟ้าดินสามครั้งระวังไฟใหม่คิวเด้อ หัวหน้าเผ่าก็จะสั่งลูกเผ่าเคารพฟ้าดินสามครั้งโดยคำว่าอีสมรกะเรกะรกะเรกะเรกะ อ้าวหนึ่งสองสาม อีสมรกะเรกะเรกะเรเอากดลงไปกดลงไปกดลงไประวังไฟใหม่คิวนะกดลง
ระวังไฟเด้อ
เอาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองอีสมรกะเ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 ร ครั้งที่สามอี หลังจากนั้นหัวหน้าเผ่า พาลูกเผ่าลุกขึ้นยืนไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับคบเพลิงเอาลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนไม่ต้องจับคบเพลิง ลุกขึ้นยืน ถอยหลังสามก้าวหวานเดือนปี หลังจากนั้นกลับหลังหันปีนบึ๊บ
โอ้
ก่อนที่จะทำการจุดไฟ
ฮะ อยู่เฝ้า
หัวหน้าเผ่าจะต้องพาลูกเผ่าระบำท่าเซ็กซี่รอบกองไฟก่อน อ้าวพร้อมแล้ว music มา ว่าท่านได้เซ็กซี่เลย
เอาแบบเซ็กซี่สิ
ขอแบบเซ็กซี่เลยมั้งแด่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 นะแม่
เอาแบบเซ็กซี่
เอ้ามาใหม่เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
แต่งแต่ง
เอวเอวมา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 
เอวมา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 
เอวมาเอวมาเฮ้ยเอวมาเอวมาเอวเอว โอ้ เอาละสารคามมันสิแรง เอาละจะได้หัวหน้าเผาให้จับกบเพลิงกันมาบอกลูกเผาจับกบเพลิงกันมาเอาไปต่อกันก่อนเอาไปต่อต่อกันแล้วต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ยังไง เฮ้ยชุบก็ชุบก็ชุบปุ๊บ
ฮึบ
ต่อต่อกันจะน้อย
ระวังมันย่อย
โอเค มันมาตีแล้วผมว่ามันเหมือน เอ้าเอาล่ะมาตีกันตามันถอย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 
บูด
พี่น้องทั้งหลายจะนับถอยหลังให้หัวหน้าเผ่าและก็ลูกเผ่าจุดไฟโดยการนับห้าสี่สามสองหนึ่งแตงให้ครูหนีก่อนเพื่อมันระเบิด พร้อม ห้า สี่ สามสองจู เอาวางเลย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  ไฟติดแล้วระบำรอบกองไฟระบำรอบกองไฟ
รอบกองไฟรอบกองไฟรอบกองไฟ
รอบกองไฟรอบกองไฟ บาลู ซูลูบาซิกาซูลูซัมบาลูซูลูบาซิกาคิมคียาสกลี โยนาบาลิกาซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่มบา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  พากนีทะแม่ พากนีทะแม่พากนีทะแม่ พากนีทะแม่
ไปแม่ไปแม่นี่ทำแม่ไปทำแม่ ไปไปทำแม่
ขอเสียงปรบมือให้กับซูลู นำทีมโดยหัวหน้าเผ่านะครับ มิสเตอร์ขยองขยองแซ มาแต่ใส่บัวนี่ก็ได้ บัดนี้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเรียบร้อยแล้ว โอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านวิสิตเทียมม่วงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงม่วง หัวดงหนองบาก ได้กรุณา กระทำพิธีเปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้ครับ ทำความเคารพท่านประธาน ด้านหน้าเลยครับ องตรง วันทยหัตถ์ ม่วง เรียนเชิญท่านประธานได้ก็เปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟเรียนเชิญครับ
ทดสอบทดสอบ ขออนุญาตอยู่ไกลนิดนึงนะครับมันร้อน จากทิศเหนือสู่ทิศใต้ จากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออก พี่น้องลูกเสือเนตรนารี วันนี้ ได้มาชุมนุมรอบกองไฟณที่นี้ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้และในสากลพิภพ ช่วยดลบันดาลปกปักรักษาให้พี่น้องลูกเสือที่อยู่ณที่นี้ มีความสุขความเจริญ ขอให้กิจการลูกเสือไทย จะโลนลูกเรื่องเจริญ ขอไปเจริญดังกองไฟนะครับที่ลุกอยู่ณบัดนี้และสิ่งใดที่ไม่ดี ก็ขอให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปณบัดนี้ ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
ฟู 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 โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกเป็นยามจ้า สุโขลาเมื่อเรามาพบหน้ากันคืนวันนี้มีสุขเปิดประตูและความสำราญเธอกับฉันนั้นมาในรอบต่อไฟไฟมันลุกมันมีความร้อน ไฟไฟจะลุกจะร้อนอย่างไรสุขหรือไทยเราโมเกฮาสุขหรือไทยเราโมเกฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกเป็นยามจ้า สุโขลาเมื่อเรามาพบหน้ากันคืนวันนี้มีสุขเปิดประตูและความสำราญเธอกับฉัน นั้นมาเล่นรอบกองไฟ
หากแผ่นดินสิ้นชาติสิ้นกษัตริย์ จะยืนหยัดอยู่อย่างไรไทยทั้งผอง น้ำตาคงรังรินถิ่นขวัญทอง
อ่าลุกกันยืนครับ
จะเหลียวมองหน้าใครที่ไหนกัน จะเลือดเนื้ออีสานใต้ไทยทั้งหมดเข้มทุกหยดสดทุกหยาดไม่ขาดสี ใต้ร่มธงชาติไทยใครกล้ามาราวีแผ่นดินนี้ขอประกาศสู้ขาดใจ หากเราถือสายรกจากอกแม่ เลือดที่แท้ในอุทรหอนมีไม่ แต่เราถืออภิสิทธิ์เหนือจิตใจ เราชาวไทยจงร่วมรักสามัคคี เขมรยับเวียดนามยืนเกินจะยั้ง เราก็พังไปแล้วใช่ไหมนี่ หากเราเผลอประมาทชาติไทยลี พบกันที่กลางสมุทรเพราะสุดดิน
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรักใครรุก ดาวแดนไทยไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ต้องเกียรตินามทำความเคารพท่านประธานวันที่ฮะ ลดมือลง เรียนเชิญท่านประธานท่านผู้ติดตามพักที่เคยรับรองครับพี่น้องลูกเสือ นั่ง ครับ ขออนุญาตประกาศนะครับเด็กหญิงกัญญพัฒน์ เฮียงเฮีย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบเจ็ดอยู่ไหมครับ
เห็นไหมครับ
ยกมือหน่อยลูก
ยกมือเลยลูกถ้าอยู่ ธัญรัตน์อยู่ไหมลูกยกมือครับไหนครับธัญรัตน์ยกมือ
กัญญพัฒน์
กันกัน
กัญญพัฒน์อยู่ไหนครับกัญญพัฒน์
เห็นไหมครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
กัน
เด็กหญิงกัญญพัฒน์เฮียงเฮียราชประชานุเคราะห์สิบเจ็ดอยู่ไหนครับ
ยกมือลูกยกมืออยู่ไหมลูก
อยู่ไหมครับโอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับคุณครูโอเค
อ๋อนั่นไงโอเค
ขอบคุณมากครับเพราะว่าคุณครูบอกว่า
ขอบคุณครับ
ติดตามตัวไม่เจอบอกว่าหายไป
ออกไปเข่าน้ำไปเข่าน้ำครับ
มาแล้วนะครับคุณครูมาแล้วครับโอเคขอบคุณมากครับ
มาแล้วมาแล้ว อาหาร อาหารไข่เขาเสียบแล้วเรากินหลายของมูเสดอกว่าเป็นอย่างดอก
เล่าหิวเข่า
วันนี้นอกจากท่านประธานแล้วขออนุญาตแนะนำท่านผู้ติดตามนะครับคุณครูวราพรเทียมม่วงครับคุณครูโรงเรียนบ้านดงมันหัวดงน้องบากครับขอเสียงปรบมือดังๆครับผม วันนี้ทางลูกเสือ เอ ที ซี วุฒิแปดของท่อนครับและคุณครูสุภาพรทองหล่อครับ บี ที ซี วิทยากรจากค่ายลูกเสือวังม่วงครับ เป็นไหนบ้านนี่
ไปกลับมาแล้ว
คุณครูขึ้นนางอยู่ทั้งเป็นไหนครับคุณครูเมเตียวเกาเยียว
ก็ก็อีกคือบางเดี๋ยวด้านหลัง
คือบางหลายแต่ครับ
เรียนเชิญนะครับคณะครูทุกโรงเรียนครับ
ผมคุณครูอาบน้ำอยู่
ด้านหลังท่านประธานเชิญคณะครูเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวลูกหลานจะได้ของพวงมาลัยครับ
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกทุกท่านครับผมจะนำหนึ่งถึงสามกับมากๆกับจะนำสี่ห้าหกไปเรื่อยๆ
อืม
ว่า
แล้วคนปฏิวัตินับลงไป ว่า
เรียนเชิญคณะครูครับทุกโรงเรียนเลยนะครับผม
อ่าคุณ คุณครูเพิ่นว่าบ่อยากมานั่งหลายเพราะว่าที่ถ้าเบิ่งเด็กน้อย กับว่าเป็นอย่างดอก
เออ